สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Socialcam นะครับ Socialcam
แคม อ่า
วันนี้เราปกติเราเจอ Socialcam กันตอน
เย็น
เย็น วันนี้แต่เช้าเลยสังเกตสีหน้าท่านประธานจะสดใสหน่อยเพราะว่า
โอ้ มีข่าวดี
มีข่าวดี
ครับ
ยังไม่ทันขายเลย ยังไม่ทันไป
ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงลูก
ลูกค้าโทรมา
ว่าเอา หรือคืน <laughs> ลูกค้าคนเดิมโทรมาว่า ขอเพิ่มหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เขายังไม่เห็นรถเลยนะครับ
เห็นแค่ว่าในวันงาน
เห็นแค่ในวันงาน
ยังไม่ได้รับคันแรกเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้เนี่ย
ใช่แต่เห็นรถแล้ว
<coughs> ท่านประธานเราก็ กลัวจะไปถึงที่หมายไม่ปลอดภัย
ครับ
เลยเรียกรถนำขบวนมา
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับรอนิดนึงครับรอนิดนึง
นะครับเดี๋ยว รถนำเอ้ยเฮียมึงจ้างมันมานำ
รถนำขบวนมันเฮ้ยมึงจำมัน
ท่านจ้างมันมานำหรือว่าอะไรครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวมันทันเดี๋ยวมันทัน
คาเยน
ขยเยนครับ
เอส
ไม่แน่ใจครับ
นะครับท่านจ้างมาวันละ 30,000 มานำกลัวท่านไม่ถึง
ใช่ใช่ นำขบวนครับ
ผมว่าไร้สาระแล้วครับกลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวครับท่าน
มัน นำแรงจัง
ก็เป็นผลตอบรับที่ดีนะครับ
ทานดูก่อนดูก่อน
คาเยน
ขยเยน
โอ้ที่บ้านกูก็มีไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
ครับ ขายได้อีกหนึ่งคันเป็นลูกค้าเดิมเรามาสรุปกันก่อนดีกว่าเป็นลูกค้าเดิม
โอเค ตัวเราเปิดไป4 วัน
4 วันขายได้แล้ว4
4 วัน
คัน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ตื่นเช้ามา สายนิดนึง <coughs> กำลังจะไปลูกค้าโทรมาเอ๊ะคุณจำได้ไหมผมที่ออกไปวันนั้นผมขอเพิ่มอีกหนึ่งคัน
อืม
นะครับ
ก็เป็นข่าวดี
ก็เป็นข่าวดีไปสรุปวันนี้สี่โอ้ดีนี่คู่แข่ง
ครับ
อะไรวะ
อย่าว่าคู่แข่งเลยครับมันคนละรุ่น
คนละรุ่นคนละคลาสกันอันนี้เป็นซูซูกิ
มันคนละคลาสครับเรา
บรรทุกได้กระปิดลิต
แครี่ครับแครี่
แครี่นะครับของเรานี่ใหญ่ใหญ่โตกว่าโอ้วันนี้วันจันทร์ครับท่าน
ครับ เอาละครับเป็นไงเขาคึกคักเลย
นี่เดี๋ยว คึกคักครับวันนี้โชว์รูมอีซูซุ
ครับครับแต่สู้เราไม่ได้
เมื่อวานท่านประธานกับรองประธานเสือกไปขายวันอาทิตย์นะครับ
เงียบกิ๊บ
เราขับมาเขาปิดวันอาทิตย์
เขาปิดกันหมด
ปกติตามโชว์รูมเขาจะแปะป้ายว่า
บรรยากาศก็ต่างกันนะ
โปรโมชั่นขายอะไรก็ว่าไปดาวต่ำอะไรก็ว่าไป
ของเราโปรโมชั่นขาย
ไม่ใช่ครับเมื่อวานเราเห็นทุกโชว์รูมเขาเขียนว่าปิดวันอาทิตย์
อ๋อ
แปะข้างหน้าเป็นสติกเกอร์
ไม่เมื่อวานเราก็มีโปรโมชั่นนะ
โปรโมชั่นอะไรครับท่าน
โปรโมชั่นขายวันอาทิตย์
ขายวันอาทิตย์อ๋อ
ครับซื้อวันนี้ขายวันอาทิตย์
ซื้อวันนี้ขายวันอาทิตย์
ครับ
นะครับสรุปตอนนี้เรา4 คันนะครับเดี๋ยวนะครับเราให้ดูบรรยากาศเมืองอุบลก่อน ศัลยกรรมตกแต่งหมอสุภชัยเอ๊ะ ผมจะมาเปิดที่นี่ดีไหมครับท่าน
อ๋อก็ดีนะผมว่า
ท่านดูหน้าหมอก่อนครับโอ้ยอยากจะซูมให้เหลือเกิน ไอ้เหี้ยนั่นหมอเหรอครับนั่น เฮ้ยหมอเหรอวะ เห็นว่านั่นอ่ะ
นั่นดิหมอ
ไม่ใช่เฮ้ยกูเปิดถ้าจะรวย อันนี้เป็นอาคารเกียรติสุรนนท์
ครับคุณค้อนครับญาติกับคุณค้อน
อ๋อท่านเป็นญาติกับเขาเหรอครับ
ไม่ครับเขาเป็นญาติกับท่านขุนค้อน <laughs> ผมไม่รู้จักเขาครับ แต่จะบอกว่าคนอุบลใหญ่เยอะครับคนใหญ่คนโตเยอะ
โอเค อุบลใหญ่เยอะ เอ๊ะท่านเป็นเขาเป็นประธานรัฐสภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านขุนค้อนสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับ
ประธานรัฐสภาส่วนจินวัฒน์สุดประคนเขียนนี้ประธานรถเทพอุบล
ประธานรถเทพอุบลครับ
นะครับวันหนึ่งในอนาคตนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับวันนี้ข่าวดีแต่เช้า
สรุปยอดเนาะ ใช่เลยอากาศดีโอ้อากาศก็ดี
นะครับ อากาศดีโอ้ยร้อนแต่อากาศดี
อากาศดีจิตใจดีจิตใจงาม
นะครับจิตใจดีโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับตอนเย็นครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ
ครับสวัสดีครับ